ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาร่วมอิ่มบุญด้วยกันนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมเนี่ยบริจาคเงินเพื่อรับหนังสือตี๋อ้วนชวนดื่ม อี พี พี ชวนใช้เข้ามาแล้วนะครับวันนี้เราได้ยอดแรก หนึ่งแสน บาทจะมาร่วมกันบริจาคนะครับเพื่อรับบุญกันไปนะครับที่มูลนิธิรามาธิบดีครับแล้วก็ยังบริจาคเข้ามาได้ต่อเนื่องนะครับ การให้สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนะครับเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่และไม่สิ้นสุดนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับร่วมกับบริษัท Eastern Polypack หรือ อี พี พี นะครับก็ได้นำเงินบริจาคจากการรับหนังสือนะครับ อี พี พี ชวนใช้ตี๋อ้วนชวนดื่มนะครับซึ่งยอดบริจาคทั้งหมดนะครับรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาทในรอบแรกนี้นะครับนำมามอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีโดยคุณธีรวัฒน์วิทูปกรณ์มอบกันตรงนี้ครับ หนึ่งแสน บาทครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ทางบริษัทอีสเทิร์นโพลีแพคยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดทำหนังสือร่วมกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว นอกจากจะได้ช่วยแนะนำร้านค้าเครื่องดื่มและขนมอร่อยๆแล้ว ยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยระดมทุนบริจาคเงินเพื่อประโยชน์ต่อสังคม คุณผู้ชมร่วมบริจาคเข้ามาได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะนำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
Happy New Year! Surprise!
โอ้เซอร์ไพรส์สวัสดีปีใหม่นะครับ
<laughs> Yeah, okay.
อ๋อมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
Oh my God, you know, you can help me. You know, I want to go food, I กุ้งพันเบคอน go to the Paris, and you know, for my friend, the cocktail and party. Oh my God. You know? Oh, moment. เว้ากันบักโดนยังบ่เข้าใจอีหยังเลย เฮ็ดหน้างงมึนตึบ You know, and listen to me again, again. You know, I want to go pan Bangkok, go to the Paris and the park. I want to drink and a, a cocktail with the my.
กุ้งพันเบคอน อ๋อจะมาสั่งกุ้งพันเบคอนให้ผมทำ
<laughs> โอเค moment moment คุยกันบักโดนหัวตะลู่แม่สู <laughs> บันนอกบันนอกโอเคโอเค You know, you know, I, I want to go pan Bangkok and then eat for my friend in the Paris for Happy New Year and okay, you understand?
อ๋องานปีใหม่ให้ทำกุ้งพันเบคอน
Yeah.
โอ้ยพูดอะไรงงเหลือเกินเนี่ย
<laughs> Moment moment
พูดซะงงนะ
เออ รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยเบิ่งเฮ็ดดูละหนาโอ้ยจะเป็นซื่อบื้อคัก
ภาษาอังกฤษอะไรวะ แล้วคุณนายเป็นคนชัยภูมิใช่ไหมครับ
<laughs> นะ Yeah. <laughs> Okay, don't talk, don't talk.
อ๋อเดินทองอ๋อ โอเค
Yeah.
เออแล้วจะจะให้ผมทำสักสักกี่ตัวต้องเทสอะไรก่อนไหมครับ
Oh, you know, I want a สองร้อยกล่อง สองร้อยกล่อง
อ๋อสองร้อยกล่อง
Oh yeah. สำเนียงเอ่อสำเนียงเมืองนอกสองร้อยกล่อง
เออ อ๋อสองร้อยกล่องอ๋อโอเคโอเคจะจะลองให้ทำดูก่อนไหมครับ
Yeah, okay. Uh, you can cooking
เออ yeah yeah I can taste it for you cooking yeah okay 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 thank you cooking okay okay yeah
for me? Yeah, yeah. Oh, thank you, thank you. Okay, cooking, cooking. Yeah, okay. กุ้งพันเบคอนกุ้งพันเบคอนกุ้งพันเบคอน
Hey you cooking cooking okay cooking
<laughs> Oh yeah, yeah. Oh, I I like you. Uh, your home. Oh, beautiful. <laughs>
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละ สอง บาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
Wow! Oh my god.
เพื่อคุณนายนี่จะเอาไปสั่งเขาเรียกว่าเอาสั่งไปที่งานค็อกเทลสักสองสามพันตัวอะไรเงี้ย
<laughs> Yeah, yeah, what a good, what a good.
<laughs>
อันนี้แบบนี้มันกว่า แบบไทยไม่ธรรมดา เล่นกันได้เฮได้ฮาเล่นเซิงขับพาโลมานี่แหละนะโปงลางสะออน ดึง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 
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณนายครับเผื่อจะสั่งไปงานค็อกเทลของคุณนายครับกุ้งพันเบคอน
Oh, okay. And taste.
อ่าเชิญเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
Okay. Yeah. <laughs> Oh, thank you. Thank you.
อ่าช้อนไม่ใช้เหรอ
<laughs> I wash hand already.
อ๋อล้างมือแล้ว
Okay.
อ๋อล้างมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ
Yeah. Okay. หยุดสเลเจอปงลางโกไทยแลนด์แค่นี้ก็พอ
แซ่บบอ
แซ่บหลาย
แต่ว่าปีใหม่นี้นะครับเรามีของขวัญมาให้คุณผู้ชมด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับวุ้นเส้นตราหงส์นะครับห้ารางวัลนะฮะแล้วก็ยังมี gift voucher จากฮอตพอตอีกห้ารางวัลโทรมาได้หลังรายการจบนะจ๊ะรีบโทรมาเลยส่วนตอนนี้มีหนังสือมอบให้หนึ่งเล่ม
จ้ะ
นี่
This is a book.
ใช่จากนี่นะครับตี๋อ้วนชวนดื่ม อี พี พี ชวนใช้นะฮะมอบให้เลยถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ครับทำบุญมาหนึ่งร้อยบาทนะฮะเราส่งให้ถึงที่บ้านเลยครับฟรีๆเลยนะฮะส่งมาเลยนะครับส่วนตอนนี้เราก็มีบรรจุภัณฑ์พลาสติก
อ๋อขอบคุณค่ะ
อี พี พี นะครับมอบให้ลาล่าหนึ่งกระเช้ามีผลิตภัณฑ์โดยทางรายการมอบให้หนึ่งชุด
ค่ะ
มีบัตรรับประทานอาหารจากภัตตาคารเรื่องหงมอบให้ไปทานทั้งวงเลย สองพัน บาทสุวิทหกสอง
โอ้ทั้งวังได้เลยนะ
ได้เลยแต่มีแค่ สองพัน
<laughs>
แล้วก็นี่ครับมีสองแผ่นป้ายลองเลือกดู อี พี พี ถ้วยกระดาษแบบพิมพ์ลายแล้วก็มีป้ายที่สองครับ
ฮะ
อี พี พี หลอดอนามัยชนิดหลอดคัดสีเลือกดีๆได้ฮอตพอตเพิ่มอีก สองพัน เป็น gift voucher
ฮะ
เลือกผ้าไปสองร้อย
เดี๋ยว ถ้าหนูได้สองร้อยหนูจะกินยังไงอะ
ก็กินครึ่งแล้วจ่ายครึ่งหนึ่ง
เอาหมายเลขสองค่ะ
ทันทาน gift voucher สองพัน บาทจากฮอตพอตนะครับ
เย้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 
โอ้โหส่วนอันนี้นะครับได้แค่สองร้อยบาทนะครับวันนี้ขอบคุณคุณนายมากเลยนะครับที่มาร่วมรายการกันละ
ค่ะ ค่ะ
อย่าพึ่งเลย
ว้ายลูลูมาไงอ่ะกลับไปแล้วมาสองอาทิตย์นี่
กลับไปแล้วมันไม่ถือนะพี่ตีอ้วนบอกหนูว่าไง
ขึ้นสายอะไรก็ได้แล้วถามเขาไปเรื่อย
ขึ้นสาระก็ได้ไม่เคยถือเลย
ๆยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอ โอ้ ไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรเนี่ยคือ
Oh my god. <laughs>
ฝากคุณนายดูแลกลับบ้านด้วยไหมครับ
Oh no. Oh no.
ร่วมสนับสนุนโดย
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้
วุ้นเส้นตราหง เหนียว นุ่ม อร่อย ช่วง สูตรเด็ดเคล็ดลับกับง่วนสุน
สวัสดีครับพี่เอี่ยม
สวัสดีครับ
โอ้มาทีไรนะครับก็มาฝากท้องร้านนี้นะครับอยู่ชั้น จี นะครับพารากอนนะครับกูเม่มาร์เก็ตคุณผู้ชมสไปซ์นะฮะร้านนี้นี่มี story เรื่องราวอาหารเยอะวันนี้มีเมนูอะไรแนะนำครับ
อ๋อ เรามีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครับผม
อ๋อแล้ววิธีการทำน้ำซุปให้หอมอร่อยนี่ทำไงครับ
อ๋อ เราเลือกใช้เครื่องเทศอย่างดีครับ โดยนำโป๊ยกั๊กอบเชยแล้วก็ทรงเจียวใส่ในถุงผ้าขาวบาง แล้วก็ไปต้มกับผงหมูตุ๋นแล้วก็เนื้อหมูตุ๋นตุ๋นให้ได้ที่ประมาณ สอง ชั่วโมง เราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่หอมอร่อยแล้วครับ
มาทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งเลยนะครับแม่เดี๋ยวมาชิมดูหน่อยอย่าไว้ก่อนจากนั้นก็ตามด้วยพริกป่นสักนิดนึง แวะมาชิมได้ครับ Spice Story นะครับมีหมูตุ๋นนะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยแล้วก็ไอศครีมบริการนะครับเปิดกี่โมงครับ
ตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไปครับ จนห้างปิดครับผม
อ่าอยู่ในพารากอนชั้น จี นะครับในโซนนี้เขาเรียกว่า
กูเม่มาร์เก็ตครับผม
กูเม่มาร์เก็ตนะฮะแวะมาได้เลยวันนี้ผมก็มีพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งมอบให้ด้วยนะครับหนึ่งกระเช้านะครับขอให้ขายดีแบบที่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง